คุณเรียนจบอะไรมา ใครเคยถูกถามคำถามแบบนี้บ้างคะ แน่นอนค่ะ ถ้าหากคุณเป็นคนที่เรียนจบสูงๆ เรียนจบปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกนะคะ คุณย่อมจะมีความสุขหรือว่ายินดีที่จะตอบคำถามคำถามนี้แน่นอนค่ะ แต่ถ้าหากคุณเป็นคนที่ไม่ได้มีใบปริญญาล่ะคะ เป็นคนที่เรียนไม่จบอะไรเลยล่ะคะ คุณคงจะรู้สึกแย่ๆใช่ไหมคะ คงจะไม่ได้รู้สึกยินดีแน่นอนกับคำถามแบบนี้ แล้วสิ่งนี้นะคะ มันก็เกิดขึ้นมาจากการมีค่านิยมแบบเดิมๆค่ะ ค่านิยมที่คิดว่าคนที่เรียนจบและมีใบปริญญาเท่านั้น ที่จะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิต คนที่มีใบปริญญาเท่านั้นที่เรียกว่าคนที่มีความสามารถค่ะ จะอยากจะยกตัวอย่างสองบุคคลสองท่านนี้นะคะ คนแรกค่ะก็คือคุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กค่ะ และคนที่สองเนาะก็คือสตีฟ จ็อบส์นั่นเองค่ะ ทั้งสองท่านนี้นะคะ ไม่มีใครเรียนจบปริญญาเลยค่ะ คุณมาร์คนะคะ ออกจากมหาวิทยาลัยตั้งแต่อยู่ปีสองค่ะ เพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าสิ่งที่เขากำลังโฟกัสอยู่ มันมีค่ามากกว่า มันสำคัญมากกว่า เขารู้ว่าการที่เขาจะออกมาแล้วพัฒนา Facebook เนี่ย มันเป็นเรื่องที่สมควรจะโฟกัสมากกว่าการเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยค่ะ ส่วนคุณสตีฟ จ็อบส์เนอะ ก็เหมือนกันเลยค่ะ เรียนไม่จบมหาวิทยาลัยเหมือนกันนะคะ เพราะเขาไม่เห็นว่าการเรียนมหาวิทยาลัยไปเนี่ยจะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้ค่ะ สิ่งนี้นะคะ คือสิ่งที่จอยกำลังจะบอกคุณค่ะว่าใบปริญญามันไม่ได้สำคัญอีกต่อไปแล้วค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคนี้ ยุคออนไลน์ ยุคดิจิตอลค่ะ ที่ความรู้นะคะ ล่องลอยอยู่ในอากาศค่ะ อยู่ในอินเทอร์เน็ตค่ะ คุณอยากรู้เรื่องอะไรคะ คุณสามารถที่จะพิมพ์เข้าไปแล้วก็รู้เรื่องเรื่องนั้นได้อย่างละเอียดเท่าที่คุณต้องการเลยค่ะ นอกจากจะมีความรู้ฟรีๆให้คุณแล้วเนาะ ก็ยังมีคอร์สออนไลน์ต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่จะทำให้คุณเนาะได้เพิ่มพูนความรู้ในสิ่งที่คุณต้องการค่ะ โดยไม่จำเป็นจะต้องไปเรียนวิชาทั้งหมด แปด วิชา เก้า วิชาเนาะ ที่บางวิชาเราก็ไม่รู้เลยค่ะว่าเราจะเรียนไปทำไมนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะ ที่จอยอยากจะพูดให้ทุกคนนะได้คิดสักนิดน้อยนะคะ ก็คือในยุคนี้นะคะ ที่คอมพิวเตอร์หรือ เอ ไอ เนี่ยสามารถคิดแทนเราได้หลายๆอย่างเนอะ จอยก็อยากจะถามเขาว่าแล้วเราอะค่ะจะไปเก่งแข่งกับ เอ ไอ ทำไมคะ อย่างเช่นเนอะในเรื่องของการคิดเลขค่ะ คุณจำเป็นที่จะต้องคิดเลขเพื่อไปแข่งกับคอมพิวเตอร์ หรือคิดเลขเพื่อไปแข่งกับเครื่องคิดเลขหรือเปล่าคะ ในเมื่อคุณมีเครื่องคิดเลขอยู่ในมือกันทุกคนค่ะ ในโทรศัพท์มือถือเนอะ หรือว่าในเรื่องของการคำนวณ ในเรื่องของวิทยาศาสตร์ ในเรื่องของหลักการอะไรพวกนี้นะคะ ที่คอมพิวเตอร์นะสามารถที่จะคำนวณออกมาให้เราได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที หรือแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นเองค่ะ แล้วเราจำเป็นไหมคะที่จะต้องไปทำหรือว่าคิดให้เร็วแข่งกับคอมพิวเตอร์ค่ะ สิ่งที่เราควรจะพัฒนาเนาะก็คือความรู้ในสิ่งที่มันเป็นตัวเราค่ะ ในสิ่งที่มันเป็นตัวตนค่ะ ในสิ่งที่คอมพิวเตอร์หรือว่าหุ่นยนต์ค่ะเลียนแบบไม่ได้ค่ะ ถ้าหากคุณเนอะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้จบอะไรเลย ไม่มีใบปริญญาเลย แต่คุณเป็นแบบคุณมาร์คเป็นแบบสตีฟ จ็อบส์ที่รู้จักตัวเองค่ะ รู้ว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตคุณ รู้ว่าคุณรักอะไรถนัดอะไร และสิ่งสิ่งนั้นสามารถจะสร้างรายได้ให้คุณได้ คุณก็แค่โฟกัสไปกับสิ่งนั้นค่ะ ทุ่มเทให้กับมันค่ะ หาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องเรื่องนั้นค่ะ ซึ่งจอยก็บอกไปแล้วนะว่าความรู้ค่ะมีอยู่ในอากาศ ความรู้มีอยู่มากมาย ถ้าหากคุณต้องการคุณสามารถหามันได้ สามารถที่จะเจาะลึกในสิ่งที่คุณต้องการได้ทั้งหมดค่ะจอยอยากจะบอกนะคะว่าการศึกษาในปัจจุบันนี้ค่ะ ไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยนะ จะจะพูดโดยรวมรวมทั้งโลกนี้เลยค่ะ มันเป็นการศึกษาแบบที่มันออกแบบมาตั้งแต่เมื่อหลายๆร้อยปีก่อนค่ะ ตั้งแต่สมัยยุคสงครามโลกหลังสงครามโลกค่ะ และมันก็เป็นการศึกษาที่ออกแบบมาเพื่อผลิตคนเนอะ เพื่อให้อยู่ในอุตสาหกรรมค่ะ เพื่อให้ไปเป็นลูกจ้างค่ะ เพื่อให้ไปเข้าโรงงานผลิตสินค้าค่ะ เพราะในยุคนั้นเนอะเขาต้องการการผลิตสินค้าจำนวนมากค่ะ แต่ตอนนี้ยุคนี้ค่ะ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ ยุคนี้เป็นยุคที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ ต้องการความเป็นตัวตน ต้องการความเป็นยูนิคค่ะ ต้องการสิ่งที่เป็นสิ่งที่เฉพาะเจาะจงค่ะ และสิ่งที่คุณควรจะต้องเป็นก็คือสิ่งที่หุ่นยนต์เลียนแบบไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือความเป็นตัวคุณนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครอยากประสบความสำเร็จเนอะ และไม่มีใบปริญญาค่ะ คุณไม่ต้องแคร์ใดๆทั้งสิ้นค่ะ ขอให้คุณรู้ว่าตัวคุณชอบอะไร รักอะไร ถนัดอะไรค่ะ และทุ่มเทให้กับสิ่งสิ่งนั้นค่ะ ทำมันให้สุดๆค่ะ ลงมือทำในทุกๆวันนะคะ ความพยายามเล็กๆของคุณค่ะ มันจะกลายเป็นความสำเร็จได้ในวันหนึ่งค่ะ คุณไม่ต้องสนใจเสียงของคนที่บอกว่าคุณไม่มีใบปริญญา คุณไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้เนาะ เพราะสมัยนี้เนาะ ใบปริญญาไม่ได้เป็นสิ่งที่วัดความสำเร็จอีกต่อไปแล้วค่ะ มองไปที่คุณมาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก และสตีฟ จ็อบส์เป็นตัวอย่างได้เลยนะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้เนาะ และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แบ่งปันออกไปนะคะ หรือว่าพูดคุยกับจอยได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ